จ้ายายติ๋วเฮ็ดคลิปเก็บผักอีกก่อนจ้า วันศุกร์มาหาเลาะเบิ่งผักสิไปกินกันนะฉันดอก เก็บไว้ก่อนมันสิแก่แต่ละข้อยเห็นหมักแตงอยู่นี่ เอ้ย นั่นเห็นบ่ข้าวเดียวมันก้นเหลืองแล้วเห็นบ่พี่น้อง จะกินหกหน่วยแล้วหกเจ็ดหน่วยนี่ละจ้า เพิ่นมะเขือ มะเขือหน่วยนั่นข้อยสิเอาไว้เอาแนว สิเก็บไว้อันนี้มันแก่ โอ้ย กวนมันอันติดดีดีพี่น้อง กวนมันอันเหนียวดีดีบ่หล่น เพราะว่ายาบำชู บะยาสู้กำลังข่อย ข่อยใส่ลงไปที่อันอัน ยาบำรุงนี่หน่วยหนึ่งอยู่ทางใต้ แต่เล็ดตัวเนาะพี่น้องเอ้ยดินบ่ดีคือเพิ่นจ้า ปลูกแต่ก็ได้กินอยู่ ดินบ่ดี เขือเนาะ ก็สิเก็บผักอีตูจะสิเฮ็ดหยังกินบ่มื้อนี้เก็บผักนางตูนำ นะพี่น้อง มะเขือโอ้ยมะเขือข่อยแก่แล้วตอนนี้หน่วยนั่น โอ้ยสิเอาหน่วยนั่นดอกไว้ถ้าเฮ็ดแนว สิเก็บหน่วยนี้ เก็บหน่วยนี้ก็น่าเฮ็ดมันโดนเติบเราสีม่วงอยู่นี่ อืม มันสิแก่ไหมพี่น้อง มันแก่เร็วอยู่เด้หน่วยสีม่วงนี่ฮะ แดดก็ส่องกล้องสิบ่ชัดปานใด ถือกล้องมือเดียวเก็บผักพี่น้อง เก็บผักอีตูไปนำ คิดว่าสิ สิแกงปลากระป๋องใส่เส้นร่อนกินคิดว่าพี่น้อง ผักอีตูงามๆนี่ก็สิทิ่มใส่เบิดยอดเลยอย่าเก็บหมองอ่อนมัน บ่เด็ดออกนี่นี่สิทิ่ม ล้างดีๆทิ่มใส่หม้อโลดนี่ ผักขึ้นฉ่ายข่อยพี่น้องผักพริกกำลังออก เก็บผักออกซะก่อนมันหนาโพด อีตู้ ต้นนี่คือจังงามแท้ โอ้ย มันอยู่ทางใน ในใต้ต้นมะเขือจ้ะ ใต้ต้นมะเขือมันเกิดติดกัน มันมะพริกข่อยโอ้ยเหยียบผักแล้ว โอ้ยบักแม่มันนี่ข่อยสิพามาเบิ่งข่อยบ่เห็นจักเทียมแดงหน่วยนี่พี่น้องเอ้ยเพีย มึงดูเห็นนอนเองเลงอยู่ทางใต้ แกติ๋วตาบ่ดี จ้ะ นอนทางใต้พี่น้อง เออ จนว่าแก่ ทั้งดู คักบ่บาดนี่พุ่นน่ะ แก่เหรอพี่น้อง ข่อยพอเห็นมันอันเขียวเนาะมันเขียวอัน มันเขียวอยู่ในอันขี้ดิน เออบ่แม่นมันเขียว สมปูสมปุ๋ยกันอยู่ทางใต้ คันบ่ส่องเบิ่งอีคักๆก็บ่เห็นยายติ๋วตาบ่ดี อืม ก็ได้กินอยู่ตัวหลายหน่วยอยู่พี่น้อง หลายลูกอยู่จ้า โฮ้ย จนว่าใหญ่ กินได้คือเก่าจ้ะมันบ่บ่อันบ่แก่ดอก อ่อนอยู่ อืมมักพริก พาเก็บผักพี่น้องพาเก็บผัก เก็บผักไปไว้ก่อน อืม ไปเก็บไปไว้ให้ลูกเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำ โอ้ บ้านพี่น้องเอ้ย ต้องหาผักข้อยก็สิไปเก็บเอามะเขือ หลายอยู่เท่าข่อยที่บ่ได้ตัดใบมันออกพี่น้องจ้า เอาใบเขาออกอยู่ เห็นลูกยังอยู่ฝั่งนี้ อืม อืม หาเลาะเก็บผัก หน่วยนั่นข่อยเอาไว้เอาแนวมัน มันทันได้ตึงเท่าใด เก็บไปโหลดมันสิแก่ค่ะ ไปไปฟังทางพี่บัดนี้ ฟังทางนี้ก็มีจ้ะ เอ้ยมาเขียหอยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยไม่แล้วสิกิมตาหามเอ้ย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ต้นนี้ โอ้ยคลิปนี้ก็ยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออุตส่าห์เบิ่งให้แน่เด้อ พี่น้องจ้า เขียม่วงข่อย เก็บไปให้ลูกกันให้เที่ยเขาเฮ็ดแนวกิน มันสิแก่พี่น้องมันสิแก่ เขาจะแก่พี่น้องต้องเก็บ จ้า พี่น้องจ้า อึ๊บ อืม โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้พี่น้องจ้าเบิ่งดูหมักแตงข่อย อืม หมักแตงมะเขือผักอีตู สวัสดีค่ะ